ปลาหมึกตัวใหญ่มากตัวเท่าแขนกิ๊กเลยนะ
ね。
และสดมาก
ตัวใหญ่มากสดมาก
โอ้ยยังหนึบอยู่เลย
ね。
ดูยังขยับได้อยู่ตั้งแต่อยู่ญี่ปุ่นมาสุดท้ายเนี่ยไม่เคยมีอะไรที่ชนะเอ็นซุยอูนิได้เลยหอยนางรมสดมากโอ้แนะนำมากอยากให้มาที่สุดใครมีแผนมาเที่ยวโตเกียวร้านนี้เลย
เรียนซีอยู่ どうもどうも。
เดี๋ยวมาดูมาพบกับเราสองคนกันเลยในช่อง kinyuud นั่นเองนะคะ
กินอยู่ดีはいはい。
วันนี้นะคะ
はいよ。
มิจิเขาพากิ๊กมาร้านอะไรก็ไม่รู้
ね。
ร้านอะไร
ลำปลาปลาสดสดสด
จะเนะได้ยังไง ปลาสดๆแล้วมิจิบอกอีกว่าร้านนี้ไม่ธรรมดาตรงที่เขาเนี่ยเอาของสดเนี่ยขนขึ้นเครื่องบินเพื่อที่จะมาขายที่ร้านนี้อยู่ที่โตเกียวนั่นเองเดี๋ยวไปดูพร้อมกันว่าจะสดขนาดไหนขึ้นเครื่องมาเลยทีเดียว อยู่ในตึกนี้เหรอมิจิ
ใช่ตึกนี้
ซูม
เห็นแซลมอนกับ ปู
อ๋อที่มีปูมีปลาเนี่ยเหรอ
อืมใช่ใช่ใช่
ไปจ้า
โอเค
อยู่ชั้นไหนมิจิ
ช่างห้า
ชั้น 5ไม่ได้เห็นบนสุดเลยชั้นบนสุดมันชั้น 6
มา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 
<laughs> โอ้โหออกลิฟต์มา ตัวนี้ของจริงแน่เลยอะ
น้องหมี
ทุกคนดูตัวใหญ่มากสูงเท่าคิกเลยอะ ตอนนี้เข้ามาในร้านแล้วนะคะเราเลือกนั่งเคาน์เตอร์แล้วแบบ เข้ามาแล้วเหมือนพิพิธภัณฑ์ทะเลเลยอะเพราะว่ามีปลาอยู่ในตู้นะแล้วก็มีปลาหมึกแบบเป็นๆเลยแล้วก็มีปูมีหอยเป็นๆด้วยนะสุดยอดนะ
いやー、乾杯。うん。
มีคนเขียนคอมเมนต์บอกว่าไอเสียง ของเค้กเนี่ยดูน่าอร่อย อันนี้คือโอโตชินะคะหรือว่าเวลาเราจะต้องเสีย service charge เนาะเวลาเข้าร้านอิซากายะมีทุกร้านเลยนะทุกคนแต่ร้านนี้น่ารักมากเขาจะมาเป็นแบบตะกร้าแบบนี้
いやแล้วก็ย่างเอง
แล้วก็ย่างเองโคตรเก๋ เอาไปวิธีย่าง โอ้ยทุกคนนี่ก็ปลาหมึกจ้าปลาหมึกสดๆเลย
โอ้すごい。
โอ้ สุดยอด อันนี้คือปลาหมึกของเรานะคะสดมาก โอ้
โอ้สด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 
สุดยอด นี่ได้เห็นต่อหน้าแบบนี้เลยเนี่ย
ね。
ยอดเฮ้ยน้องเปลี่ยนสีแล้วอะ เห็นไหมทุกคนปลาหมึกอะเมื่อกี้กิ๊กสั่งปลาหมึกนะคะอยู่ข้างหน้ากิ๊กเลยแล้วเราจะได้เห็นแบบปลาหมึกตัวใหญ่มากตัวเท่าแขนกิ๊กเลยนะ
ね。ตัวใหญ่มากสดมากสดสดอยู่
และสดมาก บอกเลยว่าขนาดเปิดมานะคะยังเด็ดขนาดนี้มิจิแบบมันคัดมาแล้ว
เนี่ยกินที่โตเกียวยากนะ
อันนี้คือเราอยู่โตเกียวนะเราไม่ได้อยู่ฮอกไกโดนะ อันนี้นะคะจะเป็นหอยนางรมสดมากสังเกตได้จากสีแบบ หอยเป็นสีชมพูเลยอะแล้วนี่คือโบตังเอบีนะคะโบตังเอบีเนี่ยจะดังมากที่ฮอกไกโดเป็นกุ้งตัวใหญ่สังเกตได้ก็คือตุ้งตัวใหญ่ก่อนเลยแล้วก็หัวจะใหญ่นะคะเมื่อกี้ทางร้านเขาบอกว่าหัวกับหางจะทำอะไรให้เรา
唐揚げทอด
จะเอาไว้ทอดให้เรากินแต่เนื้อ
落とอร่อย
หอยนางรมจ้าตัวใหญ่มาก
เนี่ย ตัวใหญ่มาก
สิ
โอ้ จริงๆอร่อยแน่นอน
เดี๋ยวสิโอ้ หอยนางรมตัวใหญ่ๆอ้วนๆ
แต่ยังไง
ดูความครีมมี่อ่ะ
ครีมนะ
ครีมแบบครีมเลยแก ไม่เจจะไม่พูดคำว่าแกกินเลยไม่จะไม่พูดงี้ไง
อะไร จะกินเลย กินได้
<laughs> เรากินส่วนที่อร่อยสุดอ่ะ
อืม
พลาดแล้วฉันน่ะ
อร่อยนะ
ไม่ผิดหวังเลยอ่ะ
เอ้ยกินต่อ
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังสาหร่ายแดง ก็ต้องกิน
โอ้บทังเยบิ จัง
จะกินกุ้ง
อร่อยแน่นอน หวานมากทุกคนนัวเต็ม อืม
เธอไม่ต้องกินหัวเขาจะเอาหัวกับหางไปทอด
ใช่ แต่อยากกินด้วย น่าอร่อยมาก
ทุกคนดูปลาหมึกนะคะสดๆคือเขาก็แล่แบบให้เราเห็นแบบนี้เลยนะ นี่ๆๆแล้วขึ้นไปบนนั้นเลยจ้าทั้งตัวแต่ถ้าคือใครใส่บุญก็คือเห็นอย่างเงี้ยแล้วเห็นกับตาเลยนะเขาจะดึงออกไปแล้วก็เนี่ยมาวางไว้ไงให้เราเห็นก่อนคนญี่ปุ่นรู้สึกว่าแบบผิดอะไรอย่างงี้ไหม
อืมน่ากิน
<laughs> คิดก็รู้สึกว่าน่ากินนะ
น่ากินอร่อยแน่นอน
อันนี้อสุจิปลานะคะคิดว่าหลายคนที่ติดตามกินอยู่ดีก็จะต้องรู้แล้วว่ากิ๊กเนี่ยเป็นคนที่แบบชอบกินมาก
ใช่ เนี่ยถ้าหน้าหนาวกินได้นะ
แต่ เราจะต้องกินตอนหน้าหนาวนะ จะอร่อยที่สุดจะมีความเป็นแบบครีมมี่ แล้วตอนนี้ก็หน้าหนาวแล้วนะจ๊ะ ไม่ผิดหวังเลยลูกค้านะ เป็นคนญี่ปุ่นทั้งร้านเลยนะ ที่สำคัญ ต้องจองไม่จองเขาไม่ได้ เขาถึงขนาดที่เขาเอาของสดจากฮอกไกโดขึ้นเครื่องบิน ตรงมาที่โตเกียวแล้วก็มาขายวันต่อวันคิดดูว่าจะสดขนาดไหน มาแล้วทุกคนปลาหมึกของเรา ใสมากดูนี่
ใส่มาก
ใหญ่มากเลยเนี่ย
ยังสดอยู่นะ
โอ้โหยังหนึบอยู่เลย
เนี่ย
ดูยังขยับได้อยู่
เปลี่ยนสีอยู่
ยังเปลี่ยนสีได้อยู่เลยทุกคน ส่วนอันนี้คือตับของปลาหมึกนะคะทุกคนใหญ่มากและสดมากเลยนะ
ถ้าสดมากกินได้แต่ไม่สดก็กินไม่ได้นะครับ
อ๋อถ้าไม่สดกินไม่ได้แต่อันนี้ต้องสดแล้วแหละเนาะเพราะว่ามันมาจากตรงนั้น
ใช่ สดแน่นอนแล้วก็เขาแนะนำว่ากินกับเกลือ
อ๋อแนะนำว่ากินกับเกลือ
ใส่มะนาว
ใส่มะนาวไปผสมเกลืออย่างเงี้ยเหรอ
อืม ใช่
โอ้ไปเยอะๆไปเยอะๆ
จงจง
นิดหน่อย หลังจากนั้นจ้ะ
อืมอร่อยมากแล้วก็ใส่เกลือกับ มะนาวใช่ไหมก็หอม หอมแล้วก็ อืมเนื้ออร่อยมาก หวานมาก
อยากกินแล้วอ่ะ ทุกคนดูเนื้อปลาหมึกใสมาก กินตามเขาแนะนำก่อน มะนาวกับเกลือ อืม
อร่อยใช่ไหม
อร่อยมาก เนื้อปลาหมึกอะ นุ่มมากแบบมีความหวานออกมาแบบชัดมากเลยนะ
อืม
ตับปลาหมึกเคยกินหรือเปล่า
ปกติกินไม่ได้นะ
ไม่ได้นะปกติไม่ได้
ใช่ <laughs>
แปลกอะคล้ายๆตับปลาแหละ แต่ว่า ด้วยความมันสดเนาะอธิบายไม่ถูกว่ะความรู้สึกไม่เหมือนตับอะ แต่อร่อย แล้วก็มีกลิ่นของความเป็นปลาหมึกอยู่
อืม
อร่อยอร่อยเลย
กินกับโชยุไหม
ลองกินวาซาบิโชยุบ้าง
อืม อืม
วาซาบิโชยุ
น่าจะโชยุอร่อยกว่า
เออคือว่า กินกับโชยุปุ๊บนะกลิ่นแบบหอมมาก ดีดีดีปังอ่ะกินกับโชยุ
กินกับโชยุวาซาบินิดหน่อย
เมื่อกี้เรากินกับ เกลือนะคะ
อืม โชยุก็อร่อย
เอออร่อยแต่กิ๊กชอบกินโชยุมากกว่า
อร่อย จริงเหรอ
เออ
โชยุมากกว่า
เอาไหมก็ถูกแล้วกิ๊กก็ชอบกินกับโชยุอะ
อ่ะ โชยุอร่อยมาก
มันทำให้หวานขึ้น
เนี่ย
อร่อยทุกอย่าง เก๊กฮวยบูดยังอร่อยเลยปลาหมึกที่เราสั่งวันนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าราคาแต่ละวันเนี่ยจะไม่เท่ากันนะ เขาจะขึ้นอยู่กับขนาดของปลาหมึกในวันนั้นตัวของวันนี้ที่กิ๊กกินเนี่ยใหญ่มากใหญ่เท่าแขนกิ๊ก
เนี่ยใหญ่มากจริง
อยู่ที่ 5,000 เยนเป็นเงินไทยก็ 1,250 บาทนั่นเองนะคะสำหรับญี่ปุ่นนะถือว่าไม่แพงเลยเพราะว่ามาไกลด้วยและที่สำคัญก็คือสด หากินยากนะทุกคน
เนี่ย
อยากให้ลองทุกคนดูกุ้ง โอ้ โต๊ะใหญ่มากตัวตังเอบีนะคะกิ๊กชอบมากเขาบอกว่าปลาที่อยู่ในตู้ปลาเนี้ยอร่อยแล้วเวลาที่แบบแล่แล้วแบบจะสดเราจะได้เห็นแบบ แหมเธอก็ อยากจะถ่ายรีวิวจัง
จะมาใหม่ก็ได้นะ
น่ามาอีกร้านเนี้ยจะมาอีกบ่อยๆ นี่ก็เป็นตัวแทนทุกคนเลยเนาะ กุ้งหวาน มากมันมี10 คะแนนนะ ก็ต้องเอาไป10 คะแนน อร่อยว่ะ
เสียดายนะกินหัวไม่ได้
ปกติที่จะแกะหัว
ใช่
เขา
เป็นคาราเกะ
ไปทำเป็นคาราเกะให้ส่วนหัวปลาหมึกนะคะเขาก็จะเอาไปทำเป็นพวกเทมปุระอะไรอย่างนี้ให้เราด้วยหรือว่าจะย่างก็ได้ ดีมากเดี๋ยวจะลองสั่งหลายๆอย่างเท่าที่จะพยายามกินได้คือตอนนี้ที่สั่งมานะใครชอบสั่งซาชิมินะคะสดๆอร่อยจริง
เนี่ยอร่อยทุกเมนู
ๆอร่อยทุกเมนูแล้วคือ คนที่อยู่ในเคาน์เตอร์อะเชฟเขาก็ถาม you เป็นยูทูบเบอร์เหรอ แกเชื่อไหมทุกครั้งที่มีคนถามฉันว่าฉันเป็นยูทูบเบอร์เหรอฉันไม่สามารถตอบได้เลยเว้ยฉันไม่เคยมีความมั่นใจในตัวเองเลยว่าฉันคือยูทูบเบอร์คือไม่รู้ว่าเราจะต้อง follow เยอะขนาดไหนเราถึงจะต้องเรียกตัวเองว่ายูทูบเบอร์ได้คือกิ๊กก็แบบ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันใช่ยูทูบเบอร์หรือเปล่า
ตอนนี้ได้แล้ว
แล้วเหรออย่างน้อยๆก็ได้โล่มาแล้วเนาะเพราะน่าจะเป็นอยู่
ได้แล้ว
เจ็บเมื่อกี้พนักงานบอกว่าอะไรนะ
ถ้าใส่มะนาวก็
ปลาหมึกจ้า
ใช่วิ่ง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 
จริงเหรอ พนักงานบอกว่าถ้าใส่มะนาวลงไป ปลาหมึกมันจะแบบขยับมันขยับจริงๆอ่ะ
いや、動きます動きます。
โอ้ดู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 
โอ้
โอ้ยทุกคนดูนี่ ทุกคนเอาปะ ร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะบางร้านเนี่ยคือแบบอร่อยมากญี่ปุ่น100%แต่หลายๆร้านน่ะต่างชาติก็เข้าไม่ได้ด้วยความที่แบบสื่อสารกับเขากลัวจะไม่รู้เรื่องเมื่อกี้กิ๊กก็ถามเขาบอกเขา welcome มากเลยนะ คือแบบมาได้เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าปกติก็ไม่มีต่างชาติมา <laughs> กิ๊กก็บอกแล้วว่าเออจะเป็นคนไทยนะถ้าคนไทยมาเธอโอเคเขาโอเคคือเขาแบบเขาใจดีมากเนาะ
ไม่ใจดีมาก
แบบเป็นคนใจดีมากกิ๊กอยากให้ทุกคนมามากเลยเพราะว่าแบบอาหารอร่อยอย่างแรกก่อนเลยนะแต่ต้องจองใช่ไหมไม่ใช่
แนะนำจอง
แนะนำจองเพราะลูกค้าแบบคนญี่ปุ่นชอบใช่ป่ะ
กิ๊กขาห้องน้ำอยู่แต่มาแล้ว ชิมนูอังง
A few moments later.
กิ๊กไม่มาเข้าห้องน้ำนานมากก็เลยกินก่อนดีกว่า คุณโตอร่อย อร่อยกรอบๆนี่จะมาขายโฮมเมนแล้วแต่ยังไม่ได้กิน โรกิกอง
สั่งอะไรมาไม่ใช่
อะไร
สั่งอะไรมา ทุกคนดูอูนี่
แล้วก็เอ็นซียูนี่ด้วยนะครับ
อันนี้คือเอ็นซุยอูนินะคะให้ญี่ปุ่นแปลเอ็นซุยอูนิคือ
คือ สดสดแล้วก็รสชาติธรรมดารสชาติธรรมดารสชาติธรรมชาติแล้วอร่อย หวานแน่น
เดี๋ยวแปลเพราะว่า นางพูดภาษาญี่ปุ่น เป็นอูนิหรือว่าไข่หอยเม่นที่เขาแกะมาแล้วนะคะแล้วเขาก็เหมือนกับเอาไปแช่ในน้ำเกลือเขาเรียกว่าเอ็นซุยอูนิแบบนี้เนี่ยจะได้ความสดความหวานของอูนิดีแบบดีมากๆเลยจะสัมผัสถึงรสชาติของความหวานของธรรมชาติได้ดี
คิงกองคิงกอง ไม่ต้องอธิบายคิง
ไม่กิ๊กกับมิจิเราเคยกินที่ไหนนะ
คิงให้ ที่ฮาโกดาเตะกันนะ
ฮาโกดาเตะ
ฮอกไกโด
อร่อยมากและอันนี้ก็เป็นของฮอกไกโดเหมือนกัน
ใช่ของฮอกไกโดด้วย
ไม่ธรรมดาแต่กินแล้วทุกคนดูร้านนี้เขาให้ทั้งกล่องเลยนะ เอ็นซุยอูนิจะกล่องประมาณนี้เนี่ยแหละทุกคนกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ
ใช่
เห็นปะเลยสังเกตว่าข้างล่างเนี่ยจะมีเหมือนเป็นน้ำเกลืออย่างนี้ด้วยแพงไหม
ไม่แพง
ราคา
วันนี้5,500 เยน
ประมาณ1,300
1,300 1,400
1,300 1,400 บาท
แต่ที่กินฮอกไกโดก็แพงนะ ใช่
ขนาดฮอกไกโดยังแพงกว่านี้เลยเนาะ
นี่
ที่นี่ผมถือว่าถูกมาก
ถูกมากกินเลยโอ้โหสุดย้อด
โอ สุดยอดแล้วกินกับอะไร
ไม่ต้องใส่อะไร
ต้องกินอย่างนี้เลยซีนใส่ปากเลย โอ้โหจมูกบานแล้วครับมาแล้วครับกูดหนึ่ง
ไม่ต้องพูดนะทุกคนรู้แล้ว เพราะว่าในเอ็นซีกลัวน้ำก็เลย
น้ำเกลือ
น้ำกลัวก็เลยมีกลัวนิดหน่อยก็เลยกินอันนี้สดๆแล้วก็หวานนะครับ
โอ้อธิบายซะหิวเลยทีเดียวดู
โดย
ตั้งแต่อยู่ญี่ปุ่นมากินอูนิมาสารพันสายพันธุ์สุดท้ายเนี่ยไม่เคยมีอะไรที่ชนะเอ็นซุยอูนิได้เลย
ยังไงก็เอ็นซียูนี่อร่อย
อร่อย
มีหลายสายพันธุ์นะเอ็นซียูนี่ก็มีหลายสายพันธุ์แต่เอ็นซียูนี่อร่อย
ใช่ แต่หายากนะไม่ค่อยมี
ใช่ไม่ค่อยมี
ส่วนใหญ่เขาจะเป็นอูนิที่แบบเป็นแถวแถวเขาเรียกว่าอะไร
ในคนนะ
ที่อยู่ในกล่องนะคะอันนั้นน่ะคือแบบว่า
อันนี้ก็อร่อย
อันนั้นก็อร่อยแต่ว่าวิธีการผ่านมามันจะไม่เหมือนกันเอ็นซุยอูนิคือแบบต้องสดแล้วก็ผ่านน้ำเกลือแล้วก็มาอย่างนี้เลย
ใช่ นี่
เพราะฉะนั้นต้องอร่อยมีความมั่นใจจริงๆในการทำได้
อร่อยใช่ไหมไม่ต้องใส่โชยุเนาะอันนี้ก็มาแล้ว
หัวกุ้งเมื่อกี้เหรออันนี้หัวปลาหมึกนี่เราจะให้เขาย่างก็ได้นะคะหรือว่าทอดเป็นเทมปุระก็ได้กิ๊กก็ใส่กับแก้มมาเนาะ <laughs> ทอดมาดีกว่า อร่อยมาก
กุ้งอร่อยมาก
นี่ก็อร่อยมาก ปลาหมึกนุ่มมากไม่เหนียวเลยไม่แข็งเลยอร่อยว่ะ
กุ้งโคตรอร่อยมันกุ้งแล้วก็ โคตร
อร่อยมาก
ใช่ก็
อยากให้มาเดี๋ยวบอกชื่อร้านอีกแป๊บนึงรอก่อน
กินก่อน ありがとうございます
ยังไม่หมด
ยังไม่หมด
สั่งอะไรมาอีกอะ
ซุปไก่
หอย
หอยชอบมาก
นี่นะคะนี่คือหอยที่มิจิชอบมาก มองไม่เห็นเลยอะมาเป็นสวนเลยอะก็คือหอยในเขาเรียกหอยอะไรจำไม่ได้เหมือนกันซุปไก่จะแบบกรอบๆนะคะทุกคน
ใช่
อันนี้สดอันนี้ก็ฮอกไกโดเช่นเดียวกัน โอ้ยดู ตัวใหญ่มากเลยเนี่ยหั่นได้ชิ้นหนาขนาดนี้เลยอะกินแบบนี้ก่อนปะ
เนี่ย ก็ได้
โอ้ คือแค่หอยสัมผัสลิ้นมันนะ มีความแบบกรอบกรึบแล้วก็หวานเจี๊ยบหวานมากไม่ใช่แย่แล้วจ้ะกินกับโชยุหน่อย ตายไปเลยอ่ะอร่อยมากพูดอะไรไม่ได้เลยนอกจากคำว่าอร่อยมากร้านนี้คือแบบว่าเต็ม10ทุกเมนูซาชิมิ โอ้ยอร่อยมากเธอเอ
อร่อย้
ย
มากมากมาก
อร่อยแบบว่า ต้องมาอีกอ่ะ
เนี่ย
สัญญากับคนทำไว้เรียบร้อยแล้วว่าเดี๋ยวฉันจะมาอีกนะ
さっきの店長
ก็ยังไม่ได้บอกชื่อร้านเลยร้านนี้ไม่ชื่อว่า
Hokkaido Bussan
Hokkaido Bussan นะคะนั่งรถไฟสายชูโอไลน์สายสีส้มนะมาลงที่สถานีทาจิกาวะแล้วก็ออกฝั่งห้างอีเซตันอยู่ข้างๆห้างอีเซตันเลยนะคะ
立川ねข้างๆ 伊勢丹นะครับ
ขึ้นมาที่ชั้น 5 เปิดตั้งแต่ 4 โมงเย็นจนถึง 5 ทุ่มแต่ว่าอย่ามาวัน
ช่าง
จันทร์เพราะว่าเขาหยุดทุกวันจันทร์นั่นเองนะคะ
ในอร่อยมาก
คือจริงๆจองก่อนแต่เมื่อกี้ถามเขาเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าถ้ามาเร็วๆสัก 4-5 โมงอ่ะไม่ต้องจองก็ได้
นี่
ยังสามารถที่จะเข้าได้แนะนำมากอยากให้มาที่สุดใครมีแผนมาเที่ยวโตเกียวร้านนี้เลยและหลังจากนี้กิ๊กกับเมจิจะเดินไปช้อปปิ้งแบรนด์เนมมือสองต่อจ้ะ
<laughs>
2 นาทีก็ถึงแล้วเธอจะมาองมาเอ๊ะอะไรเขาเรียกว่าเดินย่อยไงแต่อร่อยจัด ฉันจะมาอีก
เสียตังค์แน่นอน
หมายถึงร้านนี้หรือว่าร้านแบรนด์เนมมือสอง
เมื่อกี้ไม่ใช่เสียตังค์ กินอร่อยอร่อยกัด